อ่ะอย่าอืม
ส่วนเรื่องของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดแล้วก็
ครับ
ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ล่าสุดตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าในฤดูกาลหน้าก็จะใช้รังเหย้ารังเดียวกัน
ใช้สนามเดียวกันเขาบอกว่านี่จะเป็นซานซีโร่เมืองไทยหรือจูเซเป้มันซ่าของ
ครับ อ่า
เอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานนะครับใช้สนามเดียวกัน
ครับ ก็เป็นการประกาศความร่วมมือระหว่าง
ในอิตาลี
True Corporation ในฐานะพันธมิตรรายใหม่นะครับ เปิดตัวชื่อสนามเหย้าใหม่อย่างเป็นทางการว่า True บี จี Stadium เริ่มใช้ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปเลยนะครับ True บี จี Stadium เนี่ยจะเป็นสนามเหย้าร่วมกันระหว่าง บีจี ปทุม ยูไนเต็ด และก็ True Bangkok United โดยทั้งสองสโมสรก็จะใช้สนามนี้แหละครับในการแข่งขันทั้งในประเทศและก็ระดับทวีปด้วย เพื่อเป็นการยกระดับการจัดการแข่งขัน และก็ประสบการณ์ของแฟนบอลทั้งในและก็นอกสนาม เกมนัดสุดท้ายในบ้านของ True Bangkok United ที่ True Stadium นะครับจะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้เจอกับ
อืม
บีจี ปทุมยูไนเต็ด
แล้วเจอกับ บี จี ด้วยนะ
ซึ่งเปรียบเสมือนการส่งท้ายบ้านเก่าและต้อนรับอนาคตใหม่
ก็คือปัจจุบันเนี่ยใช้สนามเหย้าที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะ
ครับ
ก็ใช้สนามนี้เป็นสนามเหย้าของตัวเองมานานละ
ใช่ครับ
ก็จะเมื่อจะหมดสัญญาเช่าบ้างก็เลยต้องหาสนามใหม่นะครับแล้วก็ใช้วิธีช่วงนี้คือเรื่องของการเงินของฟุตบอลไทยก็มันก็ค่อนข้างจำกัดนะ
ใช่ครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่จะสร้างสนามใหม่มันก็ดูจะไม่คุ้มเท่าไหร่
อืม
อันนี้ก็ถือว่าใช้สนามร่วมกัน
อ่า
อืม